สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะแอดมินก็พาทุกคนทุกท่านมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชมวิจิตรศิลป์ปราสาทขอมนะคะ ของศาลพระหลักเมืองบุรีรัมย์ศาลพระหลักเมืองบุรีรัมย์เป็นลักษณะอาคารศิลปะขอมเป็นประดิษฐานเสาหลักเมืองบุรีรัมย์ซึ่งมีสองต้นแปลกกว่าเสาหลักเมืองของจังหวัดอื่นที่มีเพียงต้นเดียวสันนิษฐานว่าเสาต้นที่อยู่ด้านหน้าตั้งขึ้นเมื่อแรกสร้างเมืองแปะในสมัยกรุงธนบุรีส่วนเสาต้นที่อยู่ด้านหลัง ตั้งขึ้นในสมัยที่ยกเมืองแปะขึ้นเป็นเมืองบุรีรัมย์ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่เดิมนั้น อาคารศาลพระหลักเมืองมีขนาดเล็ก และมีศาลเจ้าจีนรวมอยู่ในหลังเดียวกันต่อมาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้ทำการบูรณะและจัด สร้างศาลพระหลักเมืองหลังใหม่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยให้กรมศิลปากรออกแบบเป็นปราสาทหินศิลปะขอมที่งดงามวิจิตรเพื่อให้สมกับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นดินแดนแห่งปราสาทหินโดยนำแบบอย่างมาจากปราสาทเขาพนมรุ้งโบราณสถานสำคัญอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนะคะ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็มีศาลเจ้า ศาลปิง เก่ากงม้าตั้งอยู่บริเวณเดียวกับศาลหลักเมืองลักษณะเป็นศาลเจ้าจีนสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะภายในประดิษฐาน รูปเจ้าพ่อหลักเมืองและเทพเจ้าจีนได้แก่ปึงเถากงปึงเถาม้าและก็เทพเจ้ากวนอูและเทพเจ้าไทยอังอี้และเทพเจ้าทรัพย์สินเงินทองนะคะก็ ในรอบก็จะมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคนเนี่ย ตั้งอยู่ด้านหลัง เมืองบุรีรัมย์นะคะ หลังศาลพระหลักเมืองบุรีรัมย์ในบริเวณวัดกลางพระอารามหลวงเดิมชื่อสระสิงโตโดยครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขณะดำรงพระอิสริยยศเจ้าพระยาจักรีออกทัพมาปราบเจ้าเมืองนางรองเจ้าเมืองจำปาสัก ได้แวะพักทัพที่สระน้ำนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จังหวัดบุรีรัมย์โดยใช้ น้ำจากสระนี้ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาด้วยนะคะอ๋อสระอยู่หลังวัดกลางนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำกันนะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ เพื่อนๆเราจะไปไหว้พวกศาลหลักเมืองนะคะ อะไร ไปขอพรนะคะมาเยี่ยมท่านแล้วก็ไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุด มาลัยนะทุกคน ในก่อนใหญ่นะทุกคนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไข่ดอกไม้เราเดินเข้าไปข้างในก็จะเป็น เขาห้ามส่งเสียงดังนะคะทุกคนก็นี่ไหว้ศาลเจ้าศาลเจ้าก็จะอยู่ข้างนอกนะคะ ศาลหลักเมืองก็จะไปฝั่งนู้นนะทุกคนเนาะ โอเค ไม่เป็นไร จุดแรกอันนี้จุดไหว้นะทุกคน จุดไหว้จุดแรกนะคะปักธูปเทียน ให้เจ้าที่นะคะ ฝั่งนี้นะ โอเค เราจะเข้าไปถวายดอกไม้กับศาลหลักเมือง นะคะ ฝั่งนี้ ขอพรศาลหลักเมืองในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนเข้ามาก็จะเป็น บัวแปดกลีบนะคะอยู่ตรงนี้ที่ตรง เขาพนมรุ้งก็จะเป็นบัวแบบนี้นะคะแต่ไม่เห็นบัวเต็มนะคะเราจะเห็นแต่รูปไว้นะทุกคน นะคะเนี่ย ตรงจุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเดินให้ดู นะคะสวยงามมากเลยนะคะมุมนี้นะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปนะคะ นี่นะคะคนมา เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน กลีบบัวนะคะ บัวแปลกกลีบที่อยู่ ตรงทาง ไป ปราสาทพนมรุ้งนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน สวายดอกไม้นะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเข้าไปข้างในศาลนะคะ อืมศาลหลักเมืองนะคะ ขอพรนะคะ เข้าไปข้างใน เข้าศาลหลักเมืองนะทุกคน โอเค ถอดรองเท้านะ ให้เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราปิดนี่ก่อน ศาลศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเคนะคะ
ทุกคนที่เข้ามาในศาลพระหลักเมืองบุรีรัมย์ต้องอยู่ในความสงบนะคะ นี่ ห้ามส่งเสียงดังนะทุกคน ที่เข้ามาทุกคนก็จะ ไม่ได้ส่งเสียงเลยแล้วก็ ขอพรและนั่งสมาธิกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพา ชม รอบๆนะคะแอดมิน
เดี๋ยวกลุ่มนี้ออกไปก่อนนะคะทุกคน
ขอพรด้านหน้าเสร็จก็จะ เดิน ชมรอบๆศาลพระหลักเมืองนะคะทุกคน ก็จะมีหลายๆคนหลายๆท่านนะคะมากราบ ไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลพระหลักเมือง ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินพาเดินชมรอบๆศาลกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆซีเราก็พาเข้าไปกราบ ศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะ ขอพรอยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อที่อื่นนะคะ ทุกคน ก็อยู่บริเวณนี้นะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะซี นี่ ข้างใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ข้างในนะคะ ขอพรให้สุขภาพแข็งแรงร่มเย็นเป็นสุขนะคะก็ลูกก็ขอให้ได้ เรียกครูไวๆนะคะ ทุกคนเนาะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พามา กราบศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับสาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด แอดมินต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าเราเข้าไปจะใช้เสียงไม่ได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ในความเงียบสงบนะทุกคน ก็เลยไม่ได้ใช้เสียงก็ ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ